สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Shock Tonight ค่ำคืนแห่งความหลอน และนี่ก็เป็นหนังสือเสียงทางช่อง Shock Tonight ที่จะเอาเรื่องราวหลอนๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผ่านรูปแบบตัวหนังสือเสียง และเรื่องราวในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง กฎ สำหรับการเป็นผู้กักขังวิญญาณ ตอนที่1ครับ ถึงเอลลี่คูเปอร์สันที่รัก ยินดีด้วยที่จบการศึกษาชั้นมัธยมปลายละ ข่าวดีก็คือ พวกเราจะไม่พยายามฆ่าหรือข่มขู่คุณ ที่คุณนั้นเชื่อในพระเจ้า อย่างที่พระองค์ได้ประสงค์เอาไว้ และตั้งแต่ที่พระองค์ได้คุ้มครองคุณ พวกเราจึงตัดสินใจว่า พวกเราจะใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ แทนที่จะกำจัดคุณซะ พวกเราตัดสินใจที่จะมอบหมายงานให้คุณ ในการเป็นผู้กักขังวิญญาณให้กับเหล่าดวงวิญญาณชั่วร้าย ที่แสนจะอันตราย อันตรายเกินกว่าที่จะให้เหล่าทหาร และกองกำลังพิเศษของเรา ไปเผชิญหน้ากับพวกมัน คุณจะต้องทำงานเป็นผู้กักขังวิญญาณให้กับเรา และคุณก็ไม่สามารถที่จะเลิกเป็นผู้กักขังวิญญาณได้ คุณจะต้องเป็นผู้กักขังวิญญาณไปตลอดชีวิต และไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องการเรียนมหาวิทยาลัยหรอก เพราะคุณนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วุฒิการศึกษาอีกต่อไปละ และในฐานะที่คุณต้องมาทำงานให้กับเรา คุณจะได้รับค่าจ้างเป็นจำนวน 120,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี อีกทั้งพวกเราได้แจ้งต่อทางมหาวิทยาลัยแล้วว่า คุณไม่สามารถเข้าเรียนได้อีกแล้ว และไม่ต้องกังวลว่าการที่คุณไม่เข้าเรียนนั้น จะทำให้สถานะนักศึกษาของคุณนั้นถูกถอดถอน แต่สิ่งเดียวที่คุณจะต้องกังวลในตอนนี้ก็คือ การที่จะต้องมาทำงานเป็นผู้กักวิญญาณนั่นแหละ ตอนนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณนั้น คงผิดแผนไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะ ทำใจซะเถอะ และเอากฎในการเป็นผู้กักขังวิญญาณไปอ่านซะ กฎข้อที่1คุณจะต้องทำงานเป็นผู้กักขังวิญญาณในหลายๆสถานที่ สถานที่ที่คุณจะต้องไป และเวลาในการเริ่มงานนั้น จะถูกส่งให้คุณผ่านทางอีเมล พิกัดของสถานที่ที่คุณจะต้องไปนั้น จะถูกส่งผ่านทางอีเมลด้วย เนื่องจากคุณจะไม่สามารถหาสถานที่นั้นๆ ผ่านทาง Google Map ได้ กฎข้อที่2คุณจะต้องทำหน้าที่ในการกักขังวิญญาณ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้า จนถึงเวลา 5 โมงเย็น ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ คุณไม่ต้องทำงานวันเสาร์อาทิตย์ และก็ไม่ต้องทำงานนอกเหนือจากเวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นอีกด้วย ไม่ต้องสนใจหากมีอีเมลแจ้งให้คุณไปทำงานนอกเหนือจากเวลาที่บอก กฎข้อที่ 3 คุณจะมีเวลาพักกลางวันเป็นเวลา 15 นาที หลังจากที่คุณทำงานไม่ได้หยุดได้หย่อน จนถึงเวลาเที่ยงตรง และคุณจะไม่มีเวลาพัก เวลาอื่นอีก และขอให้จำเอาไว้ว่า คุณได้รับค่าตอบแทนมากแค่ไหน ซึ่งมันควรที่จะทำให้คุณเลิกบ่นได้ กฎข้อที่ 4 คุณจะต้องทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานของคุณที่มีชื่อว่าซุดดิลลอน และผมไม่ได้สะกดคำว่าซุดผิด เพราะซุดคือชื่อของเขา เขาจะไปทำงานในการกักขังวิญญาณกับคุณด้วย จำเอาไว้ว่าให้เชื่อฟังที่ซุดบอกทุกอย่าง เพราะเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับพวกวิญญาณมากที่สุด เพราะฉะนั้นคุณจึงสามารถไว้วางใจเขาได้อย่างแน่นอน กฎข้อที่ 5 วิญญาณแต่ละตัวที่คุณจะได้รับมอบหมายนั้น จะแตกต่างกันออกไป ให้คุณอ่านและปฏิบัติตามกฎในการกักวิญญาณ ที่เราได้เตรียมไว้ให้ก่อนเริ่มงานอยู่เสมอๆ พวกเราการันตีความปลอดภัยของคุณไม่ได้ เมื่อคุณเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตามกฎ และถ้าหากคุณลืมกฎ คุณสามารถถามซุดได้ตลอดเวลา กฎข้อที่ 6 พวกเราไม่สามารถเตรียมกฎในการกักขังวิญญาณให้ได้ทั้งหมด หน้าที่ของซุดคือการปกป้องคนตาย และคนเป็นจากพวกวิญญาณร้าย หน้าที่ของคุณคือการไม่ให้พวกวิญญาณร้ายไปยุ่งเกี่ยวกับพวกคนตาย และไปขู่เข็นเหล่าคนเป็น คุณทั้งสองต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม ซึ่งทั้งคุณและซุดต้องวางแผนเอาไว้ก่อน ในเมื่อเราไม่มีกฎให้ คุณนั้นจะต้องคอยจัดการพวกวิญญาณร้าย ในขณะที่ซุดนั้นจะคอยปกป้องคนตายและคนเป็น แผนนั้นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากวิญญาณแต่ละตัว ดังนั้นจงศึกษาพวกวิญญาณนั้นมาให้ดี และคอยฟังคำแนะนำของซุดเอาไว้ กฎข้อที่ 7 เมื่อแผนในการกักวิญญาณของคุณสำเร็จ ให้เขียนกฎขึ้นมา ว่าจะกักวิญญาณตนนั้นยังไง เพื่อเอาไว้ให้กับผู้กักวิญญาณคนต่อๆไป กฎข้อที่ 8 ห้ามออกจากพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายก่อนเวลา 5 โมงเย็น จนกว่าจะมีผู้กักวิญญาณคนถัดไปมารับหน้าที่ต่อ หลังจากนั้นคุณค่อยเลิกงานได้ กฎข้อที่ 9 ไม่ต้องเป็นห่วงว่าซุดนั้นไม่ได้กินหรือนอน หรือต้องไปเข้าห้องน้ำ เพราะเขาไม่จำเป็นต้องทำมัน เนื่องจากเขาไม่ใช่มนุษย์ เขาเป็นวิญญาณที่ตกลงที่จะมาร่วมงานกับเรา อย่าพยายามชวนให้เขาทำอะไรพวกนั้น แต่ให้โฟกัสแค่การกักวิญญาณร้ายที่คุณได้รับมอบหมายมาก็พอ กฎข้อที่ 10 สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ห้ามผูกมิตรกับพวกวิญญาณร้าย เพราะคุณอาจตายได้ พวกมันมีแนวโน้มที่จะฆ่าคุณตายก่อนที่คุณจะทันได้เริ่มบทสนทนาด้วยซ้ำ เราไม่สนว่าคุณจะสงสารพวกมันมากแค่ไหน แต่อย่าได้ผูกมิตรกับพวกมันเด็ดขาด เพราะนี่ไม่ใช่นิยาย นี่คือเรื่องจริง คุณจะผูกสัมพันธ์สวัสดิ์กับซุดดิลลอนก็ได้นะ แต่คุณก็จะผิดหวังในท้ายที่สุด เพราะคุณไม่สามารถสัมผัสเขาได้ เพราะเขานั้นเป็นวิญญาณ และขอย้ำอีกครั้ง นี่ไม่ใช่นิยาย แต่มันคือเรื่องจริง โปรดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ พวกเราหวังว่าคุณจะปรับตัวกับงานนี้ได้โดยไว และเข้ากับซุดดิลลอนได้อย่างดี จำเอาไว้ว่าคุณต้องปฏิบัติตามกฎ และให้ความสนใจทั้งหมดของคุณมาอยู่ที่งานนี้ พวกเราได้ปล่อยคุณไปแล้ว เพราะคุณนั้นเชื่อในพระเจ้า แต่ในทางกลับกัน คุณต้องทำงานนี้อย่างสุดความสามารถ พวกเราหวังพึ่งคุณอยู่นะ ขอแสดงความนับถือ กระทรวงความมั่นคงแห่งชาติ มาตุภูมิ สหรัฐอเมริกา และนี่ก็เป็นกฎในการเป็นผู้กักขังวิญญาณ และเรื่องราวเรื่องนี้ยังไม่จบ ยังมีต่ออีกหนึ่ง part แต่ว่าจะเป็นยังไง ติดตามได้ในคลิปถัดไปครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมแวะไปกดติดตามให้กับนักเขียนที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description เลยนะฮะ และต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ผมเองนะฮะได้เปิดช่องใหม่นะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบการเล่นเกมนะครับ สามารถแวะไปกดติดตามให้กับผมได้นะฮะ ชื่อ channel ว่าบ้าเกมนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ใต้ description เลยนะ แล้วก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ หรือว่าชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะลุ้นจะน่ากลัวขนาดไหน คอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ